เสนอตัวเป็นเจ้าบ่าวให้ แฟนคลับเห็นด้วยไหม พิธีกรคนดังโผล่กลางสื่อ พร้อมแต่งดาราสาว ทำเพื่อแม่ ทำคุณแม่ของนักแสดงสาวโบเบญจวรรณปล่อยโฮกลางงานแต่งงานกันเลยทีเดียว เพราะเห็นว่าลูกสาวบ้านอื่นแต่งงานกันแล้ว และถามโบว่าจะมีโอกาสได้แต่งงานไหม ซึ่งโบได้โพสต์โมเมนต์นี้ลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า เมื่อมางานแต่งกับแม่ แม่บอกว่าแม่จะมีโอกาสเห็นหนูไหม โบบอกว่า โอโอ แม่ใจเย็นๆนะ หลังจากนั้นนักแสดงและพิธีกรหนุ่มชื่อดัง ขุน ชานนท์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวยอมแต่งให้ก็ได้ ทำเพื่อแม่แกเลยนะ หลังจากนั้นโบก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบแบบสั้นๆว่า โอ๊ย